สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีการผ่าน array เข้าหาฟังก์ชันครับ ก็คือจะมีฟังก์ชันที่สามารถรับค่า array เข้าไป calculate เข้าไป process ได้ ในตัวอย่างนี้ก็คือ สมมุติว่าเราจะมี array อันนึงชื่อว่า int นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น array ตรงนี้เรากำหนดให้มีสักกี่ตัวดี ประมาณ เก้า ตัวแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเท่ากับอะไรก็ว่ากันไปแค่นี้นะครับผม แล้วจากนั้นผมก็จะสร้างฟังก์ชันอันนึง ในการคำนวณหาผลรวมของ array ตรงนี้ทำไมจะต้องเป็นฟังก์ชันด้วย ก็ถ้าสมมุติว่าต้องการหาผลรวมก็ง่ายๆใช่ไหม ก็มีแค่ for loop อันนึง แล้วก็ทำการรวมผลรวมทั้งหมดนี้ก็ถูกนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าโปรแกรมของคุณเนี่ยมี array หลาย ๆ ตัวเนี่ยแบบนี้คือไม่ใช่แค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ คุณมี array หลายตัว ซึ่งมันไม่เหมือนกัน อาจจะไม่ใช่ array สอง มิติ อาจจะเป็น array มิติเดียว แต่ว่ามันหลายอัน แล้วคุณต้องการจะหาผลรวมของแต่ละอันเนี่ย คุณก็จะต้องทุกครั้งที่คุณจะหาผลรวมใช่ไหม คุณก็จะต้องเขียน loop ออกมา แล้วสมมุติว่ามันมี array ตัวที่ สอง อีก แต่ว่าไอ array ตัวที่สองเนี่ยมันไม่มี เก้า ตัวใช่ไหมมันไม่ มันมีอยู่ สิบ ตัว คุณก็จะต้องสร้าง loop ขึ้นมาอีกเฉพาะของไอตัวนี้นะครับ ดังนั้นเราก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งที่สามารถเก็บค่า ไม่ใช่เก็บค่า ก็คือฟังก์ชันที่สามารถคำนวณค่าที่อยู่ใน array นี้ได้ เพราะว่ามันมันทำงานคล้ายคลึงกันใช่ไหมถ้าเราสร้างมาฟังก์ชันซะ ฉะนั้นฟังก์ชันนี้ไม่ว่าจะผ่าน array หนึ่งมิติอะไรมา มันก็จะทำการรวมให้หมด โอเคครับทำโปรแกรมนี้ไม่ยากเลยครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมีฟังก์ชัน name อันนึง ซึ่งผลรวมในที่นี้ถ้ามันเป็น int ผมอยากให้มันเป็น int ผมก็แค่เป็นฟังก์ชันชนิด int นะครับ ก็จะเป็น sum array แบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ปัญหาอยู่ที่ว่า argument เราจะรับยังไงใช่ไหมครับ เพราะว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะต้องการใช้ sum array เนี่ย ก็คือว่าตัวนี้ผมจะมี int ก่อนนะครับ ก็คือ sum แล้วตรงนี้ sum เนี่ยของเราให้เท่ากับ sum array แล้วใน uh, actual argument เนี่ย เราจะต้องใส่อะไรเข้าไปข้างใน เพราะว่าตรงนี้มันเป็น array ใช่ไหม เราจะใส่เป็น array ศูนย์ถึง array เก้าแบบนี้หรือเปล่า แบบนี้ครับ ก็คือ array ศูนย์ไปจนถึง array เก้า ซึ่งแบบนี้มันก็ดู ถ้าสมมติว่ามันมีร้อยตัวล่ะ คุณก็ต้องใส่ร้อยตัวใช่ไหม แล้วก็ฟังก์ชันนี้ก็จะทำงานได้แค่ array ที่มีร้อยตัว จะใช้ array ที่มี เก้า แล้วก็ สิบ ตัวไม่ได้นะครับผม ดังนั้นวิธีการใส่เข้ามาเนี่ย เราต้องการให้ใส่แค่ array name อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนมันว่าว่ามีจำนวนมันกี่ตัว อย่างที่นี้สมมติว่าเป็น array ก็เป็น array เก้า แบบนี้นะครับผม ผมก็จะจบด้วยตรงนี้ซะ แล้วก็จะ print sum ตัวนี้ออกมา end line มันซะ ถ้าผมจะเรียกฟังก์ชันนี้อีกทีนึง ผมก็บอกว่า sum เนี่ยนะ sum เท่ากับ sum array ตัวนี้ก็จะเป็นแทนที่จะเป็น array ตัวนี้ก็จะเป็น array สอง แบบนี้นะครับ ซึ่ง array สอง มีกี่ตัวล่ะ array สอง มี สิบ ตัวก็แค่นี้นะครับจบ แล้วตรงนี้เราก็จะ copy ตรงนี้มา ฉะนั้นโปรแกรมนี้ก็จะแสดงผลรวมของ array ตัวแรกแล้วก็ array ตัวที่ สอง ออกมาใช่ไหมครับ แล้วเรามาดูว่า เนี่ยเราต้องการให้ทำเป็นอย่างนี้ไอ argument formal argument ของมันจะต้องเป็นอะไรครับ ก่อนอื่นเลยครับ ตัวนี้คุณจะเห็นว่ามันเป็น array ใช่ไหม มันเป็นชื่อ array ใช่ไหมชนิด type int ใช่ไหม ก่อนอื่นก็ใส่ int ไปก่อน แล้ว int อะไรต่อ int a ก็ไม่ได้เพราะว่า a มันเป็น variable ธรรมดาใช่ไหมครับ ดังนั้นคุณก็จะต้องใส่เป็น a แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้คุณไม่ต้องใส่ number มันก็ได้ เพราะว่าเหมือนที่บอกไว้นะครับ ก็คือว่าตัวนี้มันจะเป็นการจอง คือมันจะมองว่าไอ้ตัวเนี้ยที่รับมาเนี่ยมันเป็นชนิด array นะ แค่นี้มันก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องบอกว่ามันเป็น array ชนิด array แล้ว array นี้มี หนึ่ง ตัวมี สอง ตัวไม่จำเป็นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเหตุผลอันนี้จะมาพูดในวิดีโอหน้านะครับ ว่าทำไมมันถึงรับใส่เป็น array เปล่าๆแบบนี้ได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแค่ int เฉยๆ ก็คือ int จำนวนมันก็คือ n แบบนี้ครับ ก็ number ของมันนี่แหละครับ โอเคครับ เราเราก็มาทำการสร้างในส่วนของตัวจริงเสียงจริงของฟังก์ชันนี้ดีกว่า ซึ่งก็คือ body มัน โอเคครับ พอเราได้ array มาละ เราต้องการให้หา sum มัน เราก็จะมีเอาผลรวมก่อน ตอนแรก sum เท่ากับ ศูนย์ แบบนี้นะครับ คุณอย่าสับสนครับว่า sum แต่ละอัน ถ้าคุณมาทำงานภายในฟังก์ชันนี้แล้ว คุณก็ลืมตัวแปรที่เหลือตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันตัวนี้มัน local ตรงนี้แล้ว ดังนั้นก็เหมือนกับการเขียนโปรแกรมใน section ใหม่นะครับ ตรงนี้ sum ของผมก็คือ sum ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับ sum ตรงนี้แล้ว a ตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ละ n ตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ละ แบบนี้ครับ ที่เราจะมาใช้ก็คือเราจะมาใช้ตรงนี้กัน เราจะมา concentrate กันเฉพาะฟังก์ชัน body นะครับ ในตรงนี้ sum เท่ากับ ศูนย์ เราก็จะมี for อันหนึ่ง i เท่ากับ ศูนย์ i น้อยกว่า n แล้วก็ i plus plus ง่ายๆเลยครับ อันต่อไปก็คือ sum บวกเท่ากับ a i แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานก็ไม่ยากเลยเหมือนเหมือนใช้งานในตรงนี้เลย a r i แบบนี้ครับ จากนั้นก็ return มันซะ return sum แค่นี้นะครับ ผมจะลองรันโปรแกรมนี้ดู ซึ่งเราก็จะได้คำตอบก็คือ เจ็ดสิบแปด กับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เห็นไหมครับผม ตรงนี้ถ้าสมมติว่าผมใส่เป็นสามกับ สี่ ตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ด ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้ สาม กับ สี่ ตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ด เช็คเช่นเดียวกันเอาละครับผมจะลองรันโปรแกรมนี้ดู เห็นไหมครับ เจ็ด กับ เจ็ด มันทำงานถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็น เก้า หรือว่า สิบ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันจะทำงานถูก แล้วตรงนี้ทำไม เก้า แล้วทำไมประกาศแค่ สอง อันได้ <laughs> คุณรู้ใช่ไหมครับ เพราะว่าอันที่เหลือเขาก็จะตั้งค่าให้มันเป็นศูนย์ไปซะครับผม แล้วก็เหมือนที่เคยเป็นมานะครับ แล้วก็จะเป็นตลอดไปก็คือว่าแฟนพันธุ์แท้ของ C++ เนี่ย เราจะรู้แค่นี้ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของ C++ แน่นอน เราในวิดีโอหน้าเราจะมารู้ลึกอีกว่า เอ๊ะทำไมทำแบบนี้ได้ และมีวิธีทำอย่างอื่นได้อีกไหม และจะรับ array สอง มิติ array สาม มิติได้ยังไง โอเคครับผมสำหรับคำตอบของคำถามพวกนั้นเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ